เครื่องซักผ้า LG ปั่นแห้ง สิบ นาทีสุดท้ายจะเสร็จอยู่แล้วเชียร์กลับมาเติมน้ำกลายเป็นนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด โดยอาการนี้เนี่ยเครื่องมันจะเข้าใจว่าถังเนี่ยเสียสมดุลนะครับ มันก็เลยจะต้องเติมน้ำซักอีกรอบเพื่อคลี่ผ้า ผมพามาดูอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องซักผ้าซัมซุงถ้าถังปั่นแห้งมันเกิดอาการเสียสมดุลนะครับ ถังนี้มันก็จะไปแตะกับไอ้ก้านที่มันยื่นลงมาข้างล่างนั่นเองนะครับ เครื่องมันก็จะรู้ว่าถังเนี่ยเสียสมดุลนั่นเองครับ และก็จะขึ้น Error ยู อี ในส่วนของเครื่องซักผ้าซัมซุงรุ่นนี้นะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็จะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุก็คือโช้คที่มันหิ้วถังทั้งหมด สี่ ด้านของเครื่องนี้ครับ ตอนนี้ขออนุญาตเกริ่นนำในส่วนของปัญหาพื้นฐานก่อนนะครับ ใครอยากดูปัญหาของ LG นะครับ ก็ไปสัก หนึ่ง นาทีได้เลยอ่ะมากันต่อนะครับ ในส่วนของเครื่องซักผ้าซัมซุงเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีปัญหาที่โช้คจบที่โช้คนะครับ เพราะว่าโช้คมันเสียถังมาเลยสั่นตุ้มตามตุ้มตามแล้วก็ไปเตะกับไอ้ก้านสวิตช์ทำให้เครื่อง error นั่นเองครับ สังเกตว่าวิธีการถอดใส่เนี่ยก็จะไม่ยากเลยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะการหิ้วแขวนของถังเครื่องซักผ้าเครื่องนี้เอาไว้ สังเกตนะครับ รุ่นนี้จะมีก้านที่ยื่นลงไปข้างถังนั่นเอง เพื่อตรวจจับว่ามันสั่นหรือเปล่า กลับมาที่เครื่องซักผ้า LG เครื่องนี้ที่มันกลับมาเติมน้ำในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด สังเกตดูนะครับ เครื่องซักผ้า LG จะไม่มีก้านที่ยื่นลงไปเพื่อตรวจสอบว่าถังเสียสมดุลหรือไม่ แต่ถ้าเครื่องซักผ้า LG ถังมันสั่นตุ้มตั้มตุ้มตั้มเนี่ย ยังไงคุณก็ต้องแก้ปัญหาโดยการเปลี่ยนโช้คนะครับ เหมือนกับวิธีของเครื่องซัมซุงเมื่อสักครู่นี้เลย แต่ถ้ารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้สั่นมากนะครับ ยังรับไหวแล้วก็ยังสั่นไม่ทันไรเลย error เป็น ยี่สิบเอ็ด นาทีแล้วก็เติมน้ำอีกหนึ่งรอบไม่จบไม่สิ้นสักทีเนี่ย เรามาโมกันดีกว่าครับ เริ่มจากเราก็จะถอดเจ้าตัวที่เรียกว่า pressure switch ออกมา โดยมันจะทำหน้าที่วัดระดับน้ำเพื่อให้ตัวควบคุมเนี่ยรับรู้ โดยเราจะทดลองนะครับปั่นแห้งใน สิบ นาทีสุดท้ายแล้วก็เขย่าเจ้าตัว pressure switch ดู สังเกตว่าเครื่องมันจะเข้าใจว่าถังเนี่ยสั่นแล้วก็กลับมาในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อเติมน้ำเพื่อคลี่ผ้านั่นเองครับ คราวนี้ถ้าเราอยากให้มันซักจนจบกระบวนการไม่กลับมาเติมน้ำที่นาทีที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงแม้เครื่องจะสั่นสักเพียงใดเดินไปยันหน้าปากซอยก็ไม่ error เรามาเอาลูกเหล็กที่อยู่ด้านใน pressure switch ตัวนี้ออกกันดีกว่า สังเกตเจ้า pressure นะฮะ มันจะมีลักษณะของเงี่ยงล็อกเอาไว้อยู่นะฮะ ให้เรางัดออกมาได้เลยนะครับ ระวังมันแตกนิดนึง พองัดออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเจอกับลูกยางแผ่นเหล็กสปริงนะฮะ แล้วก็จะเป็นลูกเหล็กเล็กๆที่หยิบออกมาให้ดูในที่นี้ ซึ่งเราเนี่ยก็จะประกอบกับโดยไม่ใส่ไอ้เจ้าตัวลูกเหล็กที่มันเขย่าแล้วมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กใช่ไหม ไม่ใส่ครับ ประกอบกลับไปเป็นให้เหมือนเดิมนะฮะ ใส่ยังตำแหน่งให้เรียบร้อยแล้วก็เช็คดูว่ามันรั่วหรือเปล่านะครับ ห้ามรั่วนะครับ เพราะว่ามันจะต้องใช้แรงดันจากน้ำในถังเนี่ยดันขึ้นมานะครับ เพื่อรับรู้ว่าระดับน้ำเนี่ยมีเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ก็ได้เอาเจ้าตัวลูกเหล็กเล็กๆออกมาแล้ว เขย่าก็จะไม่มีเสียงก๊อกแก๊กแล้วนะครับ นำกลับไปใส่ยังตำแหน่งเดิมของเครื่องซักผ้าจากนั้นทดลองปั่นแห้งแล้วก็เขย่าเจ้าตัว Pressure Switch ตัวนี้ดูนะครับ คราวนี้แหละถึงไหนถึงกันนะครับ ซักจบแน่นอนยันนาทีสุดท้ายนะครับ ถึงแม้เครื่องจะสั่นแล้วพาเครื่องเดินไปยังหน้าปากซอย เครื่องก็จะไม่ error นั่นเองครับ สรุปนะครับในส่วนของเครื่องซักผ้า LG เนี่ยถ้ามันปั่นแห้งแล้วมันไม่ได้สั่นรุนแรงอะไร แล้วมันชอบกลับไปเติมน้ำในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด ซักไม่จบไม่สิ้นนาที คุณก็เอาเจ้าตัวลูกเหล็กที่อยู่ใน Pressure Switch ตัวนี้เนี่ยออกไปซะ เครื่องมันก็จะซักจนจบกระบวนการได้แล้วครับ